ล้อเลียนครับ สับขาครับนี่ยกสามอันนี้ <laughs> ยังมีสับขาโชว์อีกต่างหากครับแม่ มาลอกเลียนแบบของจริงครับต้องเอาให้เข็ดครับพี่ชัยครับเนี่ยแกไม่ออกอาวุธเลยครับทางด้านของฮิชามครับสี่สิบสี่ปียังแก้วเป็นยังไงล่ะครับนี่ สวัสดีแฟนๆทางช่อง YouTube คนคอมวย Official ทุกท่านครับผมบีมรีพอร์ตครับพาคุณผู้ชมมา recap คู่มวยมันๆครับในศึกไทยไฟท์อุบลราชธานีครับวันอาทิตย์ที่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับจัดแข่งขันณลานกิจกรรมสุนีทาวเวอร์จังหวัดอุบลราชธานีครับ มาดูเนี่ยฮะโคตรมวยสารคามครับแสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ วันนี้เจอกับนักชกจากโมร็อกโกครับ ฮิชามบูลาลี่ครับวัยสามสิบเอ็ดปีครับขณะที่แสนชัยครับ ปีนี้นี่ย่างก้าวสี่สิบสี่เข้าสู่วัยสี่สิบห้าปีครับ แม่ไม่น่าเชื่อครับ วัยสี่สิบ ต้นต้นกลางๆแบบนี้เนี่ยยังสามารถโลดแล่นบนเวทีได้ครับมาดูครับ นี่ตามสไตล์พี่แสนชัยครับออกสตาร์ทมาต้องสับขาหลอกไปดอกหนึ่งแล้วครับ อ่าเป็นต่อยในกติกา Super Fight ครับแบบสวมนวมครับหกสิบเก้ากิโลกรัมครับ มาจังหวะแข้งขวาครับทักทายจากพี่ชัยครับ ขณะที่ฮิชามนี่มีสลับขวาตามพ่อผู้ดีเอาดู เอ เด็กมันยั่วครับ ลอกเลียนแบบครับเดี๋ยวรู้ว่าจบแบบไหนฮะ ขอบคุณคลิปด้วยครับจากทาง YouTube ของทางไทยไฟ Official ครับใครอยากจะดูเต็มๆครับผมแปะลิงก์นะฮะไว้ใต้ description ครับสามารถไปดูเต็มๆได้ครับขอบคุณที่ ที่ทางเราครับ ขออนุญาตนำมา recap มาได้ความมันครับภาคไทยผสมกับอีสานครับให้กับทางแฟนๆทางช่อง YouTube คนคอมวยครับได้ติดตามครับผลการแข่งขันครับของศึกไทยไฟเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับสามยกยกละสามนาทีครับ พักสองฮะ หมัดเท้าเข่าศอกใช้ได้ครบครับวันนี้ วัยสี่สิบสี่ครับเตะกลิ้งลงคาแข้งเลยครับแม่ ดูครับตอนแรกยั่วๆครับ พอต่อยไปแล้วเนี่ยจะเป็นแบบไหนอย่างไรครับทางด้านฮิชามครับ แสนชัยขยับขยับสับขาหาจังหวะจะเข้าทำแล้วก็ยัดเข้าใครอีกจังหวะนี้กรรมการบังกล้องครับโอ้โห เนี่ยหมดยกแรกครับแยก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 ฝากไว้ก่อนครับ เดี๋ยวใส่กันต่อในยกที่สองครับ มาลุยต่อยกสองครับ ยังคงเป็นทางด้านของแสนชัยครับ เป็นฝ่ายเปิดเกมเดิมวันนี้ที่ชามครับตั้งรับ เป็นส่วนมากแล้วก็ไม่ได้รับธรรมดาครับรับระบอกอาวุธพร้อมพี่น้อง <laughs> โอ้เหลือจะเชื่อครับมาตั้งการยึกยึกยักยักครับไม่ออกอาวุธสักทีหนึ่งครับนี่ฮะ กลายเป็นให้ทางด้านของแสนชัยครับเดินทำเดินโชว์ อาวุธแม่ไม้มวยไทยไปเรื่อยครับ นี่ฮะ ยอกยอกแยกแยกนี่ครับมีแต่จะโดนอาวุธโอ้โหนี่ครับ จังหวะเป็นชุดโดนลำตัวการไม่ดีครับ โดนเตะเจาะยางแจกยางสับอีกที่เอาพี่ชัยครับจูบไปดอกหนึ่งครับนี่ฮะ แหม โดนจูมพิษเข้าไปครับ จะกลับใจหรือเปล่าครับฮิชามครับจะกลับใจเป็นฝ่ายเดินหรือเปล่าครับแต่ครับยังเหมือนเดิมครับถอยตุเลงตุเลงเหมือนเดิมครับเตะซ้ายครับเจาะยางไปเรื่อยครับฮิชามจะออกอาวุธตอนไหนครับแกยังนั่นดิ ยึกยึกยักยักครับ พี่ชัยยังจดจดจ้องจ้องครับโคตรมวยสารคามหาช่องครับจะเข้าทำครับเนี่ย ขยับขยับเข้ามาฮะวางแข้งขวาซ้ายอีกทีโอ้เต็มตี จับจับจับขาแล้วก็ดัดเล่นเล่นครับอาวุธไม่ออกครับแกก็ยังอารมณ์ดีครับยิ้มไปเรื่อยครับ แม่วันนี้เติมความสุขมาเยอะหรือเปล่าครับพี่ชามครับ อาวุธไม่ออกครับออกแต่รอยยิ้มก็เตะซ้ายยิ้มมาซ้ายลำตัวเอาดูพี่ชัยยัดเข้าซ้ายไปนี่จุกบอลอาทิตย์นำไปยอมพี่ชัยยัดเข้าซ้าย เสียบอีกที <laughs> เริ่มเดือดแล้วครับยกสองครับเริ่มครับ เป่าปากมาเรื่อยๆครับพี่ชามต้นบัดซ้ายจัดเข้าซ้ายที่จับมากดหน้าขวาง ไม่ชัดเจนกรรมการแกะแยกออกมาครับ ไม่รู้ว่าแก คิดอะไรอยู่ฮะฮิชามเนี่ยไม่ออกอาวุธเลยครับ ปล่อยให้พี่แสนชัยครับ ขยับเดินทำครับต่อยลำตัวก็หนีอย่างเดียวครับ แหมนี่อายุนี่ห่างกันมากครับสามสิบเอ็ดกับสี่สิบสี่ก็สิบสามปีครับ เรียกว่า เป็นหนึ่งทศวรรษไกลๆเลยครับสิบสามปีฮะ
From Saenchai, he's just chasing him around the ring here.
แม่แกไม่ออกอาวุธจริงๆครับมันนี้มาเป็นเป้าเนี่ยยัดหมดยกหมดยกหมดยกแล้วครับแม่ มาเป็นกระสอบเคลื่อนที่ครับ ให้พี่ชัยนี่ออกอาวุธนะครับ ได้ต่อเนื่องฮะมายกสามสุดท้ายครับ
People are watching
ต้นยกแรกเนี่ยมี ล้อเลียนครับ สับขาครับนี่ยกสามอันนี้ <laughs> ยังมีสับขาโชว์อีกต่างหากครับแม่ มาลอกเลียนแบบของจริงครับต้องเอาให้เข็ดครับพี่ชัยครับ เด็กมันยั่วครับต้องให้รู้ตัวหน่อยว่าท่านี้คือท่าประจำของพี่จะเอาไปใช้มั่วๆไม่ได้ครับขยับเดินเข้ามา ดูว่าจังหวะจะออกแกยังไม่ออกครับพี่ชามครับนี่สามยกแล้วครับแกจะไปออกยกสี่หรือเปล่าครับลืมไปหรือเปล่าว่าต่อยแค่สามยกครับเนี่ย ป้องกันตัวอย่างเดียวครับประคับประคองตัวมาให้โดนอาวุธเตะโดนครับสับอีกทีสับศอกซ้ายมาจังหวะขวางหน้าดันกดหักบิด กรรมการแยกออกมาอีกแล้วครับ เออดูเหมือนกับว่าฮิชามเนี่ยแกจะเป้าหมายเดียวนะฮะคือไม่ให้ถูกน็อกครับ มันก็ กลายเป็นพอเกมมาแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่เดือดพอครับนี่ครับ มาดิดกระโหลกไปดอกหนึ่งครับ แต่ก่อนทำจะโดนเตือนแต่ตอนนี้สามารถทำได้แล้วครับ ถือว่าเป็นท่าแม่ไม้มวยไทยอีกท่าหนึ่งครับ ก็ เดินจนท้อเหมือนกันครับพี่ชัยครับ เนี่ยแกไม่ออกอาวุธเลยครับทางด้านของฮิชามครับสี่สิบสี่ปียังแก้วเป็นยังไงล่ะครับนี่โอ้โห โดนจนได้ครับฮิชามบูราลี่ครับ นักชกหนุ่มวัยสามสิบเอ็ดปีจากโมร็อกโกครับ ถอยเพลินไปหน่อยครับ โดนชุดนี้เข้าไปนี่หายใจบ่ทั่วท้องเลย ดูว่าปิดเกมได้ไม่ได้นี่เป็นช่วงปลายยกสามแล้วขยับเข้ามาถีบซ้ายที่ถีบซ้ายหน้าแล้วก็ยัดเข้าซ้ายสับที่รอดไม่รอดครับฮิชามโดนยำแล้วครับ เมื่อแห้งคือการแสนชัยก็ได้ <laughs> ต้องผ่อนเกมครับพี่ชัยครับ หมัดซ้ายลำตัวครับ โอ้โห ไม่มาสู้เลยครับพี่ชามครับ แกหนีอย่างเดียวครับเอาตัวรอดครับเป็นยอดดีครับ นี่ฮะ ถือว่า วันนี้ถ้าตัดสินคะแนนเนี่ยผมไม่ให้สักแต้มครับทางด้านฮิชามครับเพราะแกไม่ออกอาวุธเลยครับ นี่ฮะ น่าจะเป้าหมายเดียวที่บอกไปแหละครับ ว่าไม่โดนน็อกก็ถือว่า success แล้วครับเอาครบยกแล้วก็สุดท้ายมีแค่นับหนึ่งครับไม่ได้มีการน็อกเกิดขึ้นนะครับ ก็สนามต่อไปเนี่ยไทยไฟท์ครับที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับแต่ดูก่อนว่านี่ฮะโดนเข่าแล้วก็สับศอกซ้ายครับ จังหวะที่นี่ฮะข้ามปีนนะพี่น้องฮึบนี่มาดิดกระโหลกไปแล้วก็มีจังหวะต่อยซ้ายลำตัวจุกครับ แล้วก็ค่อยๆซุดลงไปแล้วก็โดนศอกตามอีกทีนี่เป็นนับที่หนึ่งของยกที่สามครับ ก็ ไม่มีปัญหาครับสิบหกมีนาครับเดือนหน้าครับไทยไฟท์นายขนมต้มครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับสำหรับไทยไฟท์สนามต่อไปนะครับก็เป็นพี่ชัยครับชนะคะแนนไปเอกฉันท์สามเสียงนะครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ดูมวยไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับผมบีมรีพอร์ตบรรยายความมันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคน